าวดีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะทางด้านของกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้ประกาศลดหย่อนค่าธรรมเนียมในเรื่องของการโอนการขายการเปลี่ยนแปลงอสังหาริมทรัพย์แล้วก็อาคารชุดในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในเรื่องของการลงทุนการประกอบกิจการแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ดีสำหรับประชาชนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย กระทรวงมหาดไทยประกาศลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอน ขาย แลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ และอาคารชุดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วย จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดสตูล ในพื้นที่จังหวัดสงขลา อำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ในด้านการลงทุนและการประกอบกิจการและกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมระยะเวลา สาม ปี ในส่วนของการดำเนินงานของสำนักงานที่ดินจังหวัดยะลา มีความพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชน และในกรณีที่พี่น้องประชาชนต้องการยื่นใช้สิทธิ์สำหรับการโอนอสังหาริมทรัพย์โดยการขาย แลกเปลี่ยน ให้ และการโอน โดยทางมรดกให้แก่ทายาท หรือการจำนองอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในท้องที่ไม่จำกัดวงเงิน ย้อนหลังได้ตั้งแต่วันที่ออกประกาศช่วงเวลาที่มีผลต่อการรับสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา สามารถกรอกรายละเอียดและยื่นคำขอได้ที่ช่องบริการที่สำนักงานที่ดินจังหวัดยะลาในวันเวลาราชการ
ซึ่งจากเดิมปกติเหมือนการการขายก็จะร้อยละสองครับ ปัจจุบันก็เหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ คือเมื่อก่อนเดิมก็อาจจะเป็น ก็เป็นล้านละ สองหมื่น นะครับ ปัจจุบันก็ล้านละสองร้อยนะครับ ก็จะ มีผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคมสองห้าหกเจ็ดครับ โดยมีผลย้อนหลังนะครับ ไปถึงปีถึงปีหกเก้าครับ สามสิบเอ็ด มกราธันวาคมสองห้าหกเก้าครับ และก็จะมี มีมาตรการต่างๆของนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สี่อำเภอของสงขลานะครับ จะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อย และก็ในส่วนของจังหวัดสตูลด้วยนะครับ ก็จะได้รับการลดหย่อนค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะครับ สำหรับคนที่ได้มาทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาและได้จ่ายค่าธรรมเนียมไปในอัตราปกติไปแล้วก็สามารถที่จะมาติดต่อที่สำนักงานที่ดิน เพื่อขอหนังสือรับรองไป ยืนยันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อขอถอนคืนเงินค่าธรรมเนียมในส่วนนั้นได้นะ
เสำหรับในพื้นที่จังหวัดยะลา อสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือที่ดิน บ้านเดี่ยว และตึกแถว โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตง ขณะที่ราคาที่ดิน ถนนสุขยาง และถนนพิพิธภักดี มีราคาสูงสุด เป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายๆคนมองหาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดยะลา เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือแก่ประชาชน ในด้านการลงทุนและการประกอบกิจการ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ในจังหวัดยะลานะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความเจริญนะครับก็จะมีคน
ใช่ค่ะ
ต่างพื้นที่นะครับเข้ามาจับจ่ายซื้อที่ดินและก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้และก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ